สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า อันนี้คือสปาเกตตี้คาโบนาร่าที่มีขายทุกห้างสรรพสินค้านะครับ แต่ว่าความบ้าอยู่ที่ว่าอันนี้เป็นอาหารโปรดผม แต่คนในเต็นท์ผมเนี่ยแทบจะเฉยๆ หรือบางคนเนี่ยไม่เคยกินเลย โดยเฉพาะป๋า ช่างใหญ่คนโปรดของผม วันนี้เราจะลองดูนะครับว่าถ้าเขากินไปแล้วแต่ละคนที่เป็นรุ่นใหญ่เขารู้สึกยังไงบ้าง และถ้าหลายคนชอบพันสิ้นเดือนนี้ลาภปากเราแน่นอนลาภปากเราแน่นอนนะครับ ไปดูกัน
ทำก็มัน
ชอบไหม
ๆก็โอเคนะ ลักษณะ อาหาร พวกนี้อาหารว่างได้
อ๋อเป็นอาหารว่างได้
<laughs> ได้เป็น กินแบบ แบบอาหารแบบกับข้าว แบบข้าวไม่น่าจะไม่ถูกกับผมอ่ะกินอิ่มเดี๋ยวก็จะหิวอีกมันต้องมีกินข้าวเลย
รู้สึกว่ากินแล้วมันเหมือนจะอิ่มแต่ไม่อิ่ม
ลักษณะนั่นแหละแบบเรากินขนมจีนอะลักษณะเดียวกัน
แล้วถ้า มีในงานปาร์ตี้อ่ะสิ้นเดือนมีแค่แบบเนี้ยกินได้
งานไป ก็ก็ได้ครับ
ได้จริงใช่ไหม
ครับ
คืออย่างนี้ เขาโหวตกัน คือถ้าเกิดสมมติ กินตัวเนี้ยได้อะสิ้นเดือนจะไม่มีจิ้มจุ่มแล้วนะจะเป็นตัวนี้แทนเอาไหม หรืออย่าเลย
<laughs> ถ้ามีคู่ก็ดีนะ
รู้สึกถึงความเศร้าเลยเมื่อกี้แบบ <laughs> ไม่นะ
พี่ ต้องหมุนงี้ใช่ไหม
มันติดตรงที่ว่าความมันก็คือ ไม่ได้เลยยัง
ยัง ยังไงก็ยังมัน
ยังเลี่ยนแบบ
มันมีความรู้สึกว่าแบบว่า กินต่อไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ไม่เท่ากับซอสมะเขือเทศใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ
สิ้นเดือนมีแต่อันนี้ก็คือ ไม่ไหวใช่ป่ะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ รสชาติเป็นไง
อร่อยครับ
อร่อยเหรอรสรสชาติเป็นแบบไหนเป็นแบบไหนความแบบมันหวานเค็มจืดอะไรเงี้ย
ความมัน ความมันแล้วก็ เลี่ยนครับ
เลี่ยนเราชอบอ่ะมันเลี่ยน
ก็กินได้
กินได้ แต่เลี่ยน
เนี่ยนะ
โอเคแชมป์
โอเค
ชอบใช่ป่ะ
ครับ
สิ้นเดือนเขาโหวตกันถ้าเกิดจะกินอ่ะจะมีแต่อันนี้ ไม่มีลาบน้ำตกส้มตำมีแต่อันนี้เอาไหม
<laughs> ยังไงก็ได้ครับ
ไม่เอาเราบอกมาเอาไม่เอา
เอาครับ
เอา เอานะนี่คือพี่ชานผู้ช่วยช่างของป๋าลม ในชีวิตนี้เคยกินอันนี้ไหมพี่
ไม่เคยกินเลยครับ
ครั้งแรกของแกแต่ไม่ต้องห่วง ชิมอย่างเดียว พี่ชัน delicious ใช่ไหมครับ อร่อยใช่ไหม
อร่อยครับ
อร่อยเหรอ ไหนบอกไม่ชอบ
แต่ไม่เคยกินแต่ว่ากินแล้วอร่อยอยู่
เคยกินอยู่ใช่ไหม ไม่เคยกิน รสรสชาติเป็นแบบไหน
ก็พอได้อยู่ก็เค็มนิดหน่อยหวานหวานมันมัน
เอางี้ถ้าสิ้นเดือนนะ สิ้นเดือนมีแบบเนี้ยเอาไหม ไม่มีไม่มีอย่างอื่นมีแค่แบบเนี้ยกินได้ไหม
ได้ครับ
โอเค ขอบคุณครับพี่ เรียบร้อย เสร็จแล้ว จัดเลยพี่ แล้วถ้าเสียงข้างมากเยอะอะเราจะต้องให้เสียงข้างมากใช่ไหมพัน เราก็ต้องกินอย่างเงี้ย ไม่มีอย่างอื่นเลย เอ้ย ผมน้อยไปเปล่า เดี๋ยวไม่ได้รสชาติ เอาแค่นั้นพอ เอาแค่นี้พอ เอาเลยครับพี่ กินได้เลยพี่ อ่า สูตรไปพี่ สูตรเข้าไปให้หมด นะเอาให้เยอะกว่านี้ เพราะว่าเดี๋ยว ฮะ ไม่ ก็คน แล้วน้องเขาจะกินต่อได้ไงใช่ปะล่ะ <laughs> ไม่เป็นไร เรารอก่อนนะพันนะ ให้พี่เอกเคี้ยว พี่ชานกินหมดจาน พันก็เห็นถามพันหมดจานเลย
น่าจะเคี้ยวประมาณ น่าจะเคี้ยวประมาณห้าที
เอางี้ ไม่ต้องเซ็นเซอร์เลย เดี๋ยวเสร็จแล้วพี่บอกหน่อยว่ารู้สึกยังไง เพราะของผมอะโอ้โห
ครับ
สวรรค์เลย แต่ของพี่ไม่โอเคใช่ไหม
ครับ
ไม่ต้องกังวล
คือบางทีอาจจะต้องกินน้ำ
ไม่ได้
ตามเข้าไป
ไม่ได้ ไม่ได้ มันจะเสียรสชาติ มันเป็นการ เป็นการดูถูกพี่ ถ้าผมให้พี่กินน้ำ ใช่ใช่ไหมพัน ไม่ได้ ไม่ได้
เนี่ยมันจะเคี้ยวประมาณห้าทีแต่ถ้าของชอบเนี่ยนาทีเดียวกลืนแล้ว มันก็จะวนไปวนมา
ฮะ
เดี๋ยว
ไม่เป็นไร อย่ากังวล เป็นไงหมดยัง
ต้มทีละนิดเริ่มหมดเริ่มหมดแต่ว่ายังเหลือเยอะอยู่
โอเค งั้นรอก่อน
นานๆเนี่ยคือถ้ามันไม่อร่อยก็มันจะมันจะกลืนไม่ได้
เนี่ยแหละ เราได้จากประสบการณ์จริง พี่รู้สึกไงบ้าง
ไม่มีรสชาติเลยแต่ว่าได้กลิ่นของนม ได้กลิ่นของนมแล้วก็มันไม่มีเปรี้ยวเค็มหวานเลย
สำหรับผมเนี่ยผมชอบมากแบบคลั่งมากเลยนะ แต่พี่เอกรู้สึกไง
คือถ้าให้กินประจำหรือนานๆทีก็ไม่เอาดีกว่า ยกเว้นว่ามันไม่มีอะไรกินแบบจำเป็นต้องกิน
แต่ถ้ากินอาหารแบบเป็นมื้อหลักไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ ไม่ได้เลย
ตกลงงานเลี้ยงเราเนี่ยจะมีอันเนี้ยอย่างเดียวเอาไหม
อ่าขอไม่เอาดีกว่าครับ
เรียบร้อย เดี๋ยวจะมีแบบถ่ายอันนี้กัน
เอาเลย
พรุ่งนี้จะมีถ่ายนั่งกินอันนี้กับพี่เอกสองคน
โอ้ ตายแน่เลยต้องเตรียมน้ำ
เคยเคยเห็นไหมรีวิวกินไปกินไปคุยไป
ต้องเตรียมน้ำด้วยตายแน่ถ้าผัดหมี่พอทนนะผัดหมี่พอทน
แล้วก็มีชีสชีสก้อนหนึ่งอ่ะให้เป็นกับแก้ม
เอ
กินได้นะครับแต่เส้นมันจะแบบอันนั้นหน่อย เส้นมันจะเหนียวเหนียวหน่อย
กินได้
ครับ
ชอบไหม
ชอบครับเพราะมันมีชีส
ชอบใช่ปะ สิ้นเดือนเอาไหม
ได้ครับ
ได้ครับได้ครับโอเคเลน เห็นพี่เอกบอกว่ามันจืดๆเรารู้สึกเค็มจืดหรือหวานพี่อยากรู้รสชาติตรงเนี้ยบางคนก็บอกจืด
มันก็จะออกมันก็จะมันเป็นแบบนี้แหละถ้าเป็นสปาเกตตีมันก็จะเค็มหน่อยนึง แต่ว่ามันจะมีความมัน แล้วก็มีรสรสของชีส
ก็ ก็ชอบอยู่นะ
ชอบนะครับก็ผมก็เป็นคนที่ชอบกินชีสอยู่แล้ว
ครับสุดท้ายนะครับน้องพันตากล้องของเราที่แกล้งชาวบ้านไว้เข้าใจปะทั้งล้อเลียนแต่ละคน นะครับแกล้งชาวบ้านเขาในระหว่างกินตัวเองต้องมาโดนเอง
จนหนูเป็นคนดีค่ะ
แต่แต่ดันชอบเลยใช่ปะอันนี้
ชอบ
ลองดูอันนี้อาจจะต่างจากที่เราเคยกินมาหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าพี่หยิบมาจากช่องแข็ง
ฮะ
ของท็อป
อ๋อ
จากพรีเมียมเลย
อันนี้มันคือ รู้สึกว่า เนื้อสัมผัสของคาโบนาร่ามัน
เข้มข้นกว่า
มันยังมีความข้นๆมันไม่ได้เป็นเป็นน้ำเหมือนอีกแบรนด์ที่หนูกินอันนี้มันมันจะเป็นข้นๆครีมหนืดๆซึ่งก็กินได้
โอเคนะครับสิ้นเดือนเอาใช่ไหม
หนูได้
โอเคกี่คนแล้วเนี่ย
ฮะ
กี่คนแล้วที่เอา
น่าน่าจะเกินเกินครึ่งแล้วไหมคะ
โอเคนะครับ
หมายถึงว่าพี่จะเอาหนูมาเพื่อให้มันมาติดเกินครึ่งอย่างนั้นแหละ
<laughs> ไม่ใช่เว้ย
ดูดูออกเลยแบบว่าเออมันต้องเอาแน่ๆก็เลยแบบอ่ะเอามาเป็นรับเชิญสิเพราะว่ามันแปลกๆแล้วตั้งนานตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
<laughs> ก็คือเกินครึ่งแล้ว
เกินครึ่งเพราะว่าอะไรเพราะเอาหนูมา
ก็ประมาณนี้ก็ปิดกล้องเลยแล้วกันนะ ก็ขอบคุณมากนะครับเทปนี้ไม่ไม่รู้จะปิดยังไงให้มันสวยหรูดี
ก็ ปิดจบด้วยข้างหลังนะคะสปอนเซอร์ของเรา สปอนเซอร์ของทางเต็นท์นะคะก็คือเนี่ยค่ะโตโยต้ายาริสนะคะปีสองพัน สองพันสิบห้านะคะก็ผ่อนเบาๆ ห้าพัน กว่าบาทคือผ่อนไม่แรงเลยนะคะก็ขอบคุณเป็นสปอนเซอร์หลักทางนี้ก็หยุดมาตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะก็ไม่รู้จะขอบคุณอะไรก็ขอบคุณทางนี้นะคะเขาใส่เป็น background ให้นะคะสำหรับวันนี้ก็พี่ดอทก็ไปข้างหลังแล้วนะคะก็ขอขอบคุณแทนพี่ดอทด้วยนะคะขอบคุณแทนทุกคนด้วยที่แบบมานั่งตรงนี้นะคะเป็นรายการของเราที่จะเพิ่งเกิดขึ้นมาการชิมของแปลกๆแบบนี้นะคะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะติดตามเยอะๆนะคะช่องนี้